กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ Channel 5 Minutes นะครับคลิปนี้นะครับจะพาพวกท่านไปพบกับซากฟอสซิลที่มีอายุมากกว่า 400 ล้านปีนะครับส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังกันเลยครับผม เมื่อเร็วๆนี้นะครับตุลาคมปีนี้นี่เองนะครับนักวิจัยจากประเทศจีนนะครับได้ค้นพบซากฟอสซิลของแมงป่องทะเลดึกดำบรรพ์นะครับที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาซึ่งมีอายุประมาณ 435 ล้านปี โดยความน่าสนใจของแมงป่องตัวนี้คือ พวกมันนะครับมีขนาดใหญ่นะครับเทียบเท่ากับสุนัขในปัจจุบันเลยนะครับผม อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมงป่องที่ดุร้ายมากๆอีกด้วยครับ โดยแมงป่องทะเลชนิดนี้ถือเป็นแมงป่องสายพันธุ์ใหม่ที่เราไม่เคยค้นพบมาก่อนครับ ซึ่งมันถูกค้นพบบริเวณใกล้ๆกับเมืองฉงชิงนะครับ ประเทศจีน โดยขนาดของชิ้นส่วนฟอสซิลที่วัดได้นั้นยาวประมาณ 1 เมตร ซึ่งใหญ่กว่าแมงป่องยุคปัจจุบันถึง 16 เท่าเลยทีเดียวครับ และชิ้นส่วนที่ทำให้นักวิจัยตื่นเต้นเป็นพิเศษนั่นก็คือแขนและขาของพวกมันครับ ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ โดยแขนขาคู่ที่ 2 และ 3 นั้นมีขนาดใหญ่และมีหนามแหลมคม ซึ่งอวัยวะเหล่านี้น่าจะใช้สำหรับตะครุบเหยื่อ อีกทั้งยังเป็นไปได้อีกว่าพิษของมันอาจจะอยู่ที่หาง ซึ่งมีไว้ใช้สำหรับปลิดชีพเหยื่อโดยเฉพาะครับ ทั้งนี้ระบบนิเวศทางทะเลของจีนในยุคไซลูเรียนนั้น ยังไม่ปรากฏสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ ดังนั้นนักวิจัยจึงเชื่อว่าแมงป่องทะเลชนิดนี้อาจเป็นนักล่าแถวบนสุดของห่วงโซ่อาหารใต้ท้องทะเลก็เป็นได้ เนื่องจากขนาดและรูปร่างของมันถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นสัตว์กินเนื้ออย่างไม่ต้องสงสัย อีกทั้งนะครับหนึ่งในทีมนักวิจัยกล่าวว่าการค้นพบในครั้งนี้ถือเป็นการเปิดโลกการเรียนรู้ครั้งใหม่ในการศึกษาแมงป่องทะเลดึกดำบรรพ์ซึ่งมันจะช่วยให้เราเห็นสัณฐานวิทยาที่ถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะเจาะจง เพราะเดิมที่โลกการเรียนรู้ของเราจะจำกัดอยู่ในซากฟอสซิลแมงป่องทะเลที่ถูกพบเมื่อ 80 ปีที่แล้วเท่านั้นครับ โดยการค้นพบก่อนหน้าที่ว่ามานั้นนะครับ มาจากแมงป่องทะเล 4 ชนิดนะครับใน 2 สกุล ซึ่งถูกพบที่นอร์เวย์ นิวยอร์กนะครับ เอสโตเนีย และก็สกอตแลนด์ครับ โดยพื้นที่ทั้ง 4 แห่งนี้นะครับ เมื่อหลายล้านปีก่อนนั่นคือมหาทวีปลอเรเซียนะครับ ดังนั้นการค้นพบในจีนครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงชนิดใหม่ล่าสุด แต่ยังเป็นการค้นพบครั้งแรกที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของมหาทวีปอย่างกอนด์วานาอีกด้วยครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆนะครับที่ทาง Channel อยากนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยครับถ้าออกเสียงผิดพลาดประการใดหรือยังพูดติดๆขัดๆอยู่ หวังว่านะครับท่านผู้ชมจะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาตัวเองและทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับ